สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู Toyota Venturi ฮะ เครื่องยนต์เบนซินฮะ สภาพสุดยอดแค่ไหนไปดูพร้อมกันครับ ครับผมมาดูกันเลยฮะ คันนี้เป็น Toyota Venturi นะฮะ 2.7G เครื่องเบนซินนะฮะ ปี 16 มาดูเลยสภาพสุดยอดแค่ไหนฮะ น้องกล้วยบอกเลยสุดยอดจริงๆ ดูเลยฮะ สมบูรณ์แบบสุดยอดจริงคันนี้ฮะ ดูเลยฮะ เฟี้ยวเลยอ่ะ สภาพดูดีเกินราคา บอกให้เลย ดูดีเกินราคามากๆฮะ และแอบเข้าไปดูข้างในนะ บอกให้หรูแบบหรูมาก หรูเลยอะหรูแบบโคตรหรูเลยฮะคุณบอกให้ ตอนนี้ดูภายนอกไปก่อนฮะ เป็นไงฮะ สภาพสุดยอดจริงๆ เครื่องเบนซินนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินตัว G นะ ปี 16 นะฮะ มาดูพร้อมดูไปเรื่อยๆฮะ ดูฮะ สุดยอดจริงๆคันนี้บอกให้เลย เป็นไงฮะ ดูดีมากๆ บอกให้ แค่นี้บอกดูดีมากๆ ถ้าไปเห็นข้างในอ่ะร้องว้าวอะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยฮะ ครับผม มาดูความสุดยอดกันเลยฮะ มาดูเลยฮะเป็นไงฮะ โอ้โห นี่ คู่มือยังอยู่เลย ประวัติการเข้าศูนย์มีหมดนะ มาดูกันดูฮะ คู่มืออยู่ครบฮะ มาดู คันนี้เป็นเบาะหนังนะโห บอกให้เลยดูไฮโซมากเลย เกียร์ automatic นะฮะเป็นไงฮะ เบาะหนังสีดำโอ้คันนี้กล้วยบอกตามตรงเลยดู VIP มากเลยอ่ะ ดูดีเกินราคา ดูแพงมากเลยพูดตรงเลยนะ คันนี้ดูหรูดูแพงมากเลยฮะดู มีถังไอ้นี่ด้วย ดับเพลิงด้วยโอ้โห safety มากเลยโห สุดยอดจริงครับคันนี้โห สภาพเกินราคาจริง ๆ บอกตรงๆเลย สภาพเกินราคาจริงๆฮะคันนี้เป็นตัว G ปี 16 นะฮะ ปี 16 ตัว G เกียร์ automatic ฮะ ดูสภาพเป็นไง ดูหรูมากฮะ ดูหรูหรา VIP จริงๆอ่ะบอกให้ฮะ ดูครับเป็นไงฮะ โคตรหรูเลยอ่ะก็บอกให้ดูหรูมากเลยดูหรู หรูแบบหรูเกินเลยอ่ะคันนี้พูดตรงเลยนะฮะ ดูฮะ โอ้โห VIP จริงๆ ดูฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยฮะ พามาดูเลขไมล์พร้อมกันครับ ครับผม คันนี้เลขไมล์แค่หลักหมื่นโลนะ แค่70,000กว่าโลดูเลยฮะ70,000กว่าโลพี่ โอ้โห ใช้น้อยจริงๆเลยฮะ70,000กว่าโลเป็นไงฮะ สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ รถมือสองสภาพสุดยอดฮะ บอกตามตรงเลยทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ ผมบอกนะ ทุกอย่างในความเป็นจริงเหมือนคันนี้ฮะเวนจูรี่คันนี้สภาพสุดยอดมากเลย ป้ายแดงราคาเท่าไหร่ฮะ และเบสคาร์ออโต้เปิดตัวปล่อยที่ราคาเท่าไหร่ บอกเลยไปกับอยู่ในความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะเรามีการบริการตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ทีมชง รวมไปถึงทีมช่าง รวมไปถึงการจัดไฟแนนซ์ธนาคารทุกเครือข่ายฮะเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมดทุกธนาคารฮะเป็นเครือข่ายทั้งหมด พูดตรงๆเลยว่า ไม่ว่าพี่จะทำประกอบอาชีพอะไรติดหมดอะเอาง่ายๆกันมาที่เบสคาร์จบทุกอย่างในขั้นตอนเดียวคือจบที่นี่เลย บอกให้เบสคาร์ออโต้ครบวงจรครับพี่ ซื้อขายอะไรมีทุกอย่างครับ บอกให้ทำได้ทุกอย่างหมดเลยที่นี่ที่เดียวฮะ บอกเลยนะฮะไม่จำเป็นนะว่าจะต้องมาซื้อมาขายกันนั้น มีอะไรให้น้องกล้วยดูแลรับใช้ปรึกษาได้ครับ น้องกล้วยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ